แบบว่าสายแคมป์สายเขียว สายธรรมชาติแน่นอนนะครับ จุดเด่นของตัวนี้นะครับ ก็คงจะไม่พ้นทรงกระเป๋ากับ belt หลังครับ ตัวนี้เป็นผ้า 16 ออนซ์นะครับ ริมสีส้มนะ คือทั้งนุ่มทั้งหนาแล้วก็แบบคงตัวยัดยากอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็คือเป็นอีกชนิดนะฮะที่เราไม่ค่อยได้เห็นในเสื้อยืดนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่น้องทุกท่านนะครับ ที่กำลังรับชมช่องชกเซนนะครับ หรือว่าพอสอนแมน วันนี้นะครับเราจะมารีวิวหรือว่า unbox นะครับกางเกงรุ่นใหม่ของทางแบรนด์ Simple and Raw นั่นเองนะครับผมนี่ตัวนี้นะครับก็เป็นกางเกง Simple and Raw SK 844 นะครับ Forest Camp นะครับ ก็จะมาในลุคของแคมป์นะฮะนี่สังเกตจากกล่องก่อนเลย ตัวกล่องเนี่ยมีความเป็นสีเขียวมากๆนะครับ คือปกติเนี่ยกล่อง Simple and Raw จะเป็นอย่างนี้ใช่ไหมครับ ก็คือรุ่นนี้กล่องจะเป็นสีเขียวนะครับ แล้วก็กล่องจะมีความใหญ่กว่าด้วย ตัวฟอนต์ที่สกรีนมาจากหน้ากล่องเนี่ยก็จะเห็นได้ชัดเลยนะครับ ว่าเป็นแบบว่าสายแคมป์สายเขียว สายธรรมชาติแน่นอนนะครับ เดี๋ยวเรามาเปิดดูกันข้างในดีกว่าครับ ว่าตัวนี้มีอะไรกันบ้างนะครับผมแหมกล่องก็จะเป็นพิซซ่าครับผมเปิดง่ายๆฮะนี่ ชึบ เปิดมาเป็นงี้นะครับ เป็นกล่องพิซซ่าครับผม ข้างหลังไม่มีอะไรนะครับ ตัวนี้เขาก็จะแถมตัวถุงผ้ามาด้วยนะฮะ นี่ถุงผ้าจะเป็นแบบนี้นะครับ ถุงผ้าจะเป็นแบบนี้ ก็เป็นถุงผ้าแคนวาสนะครับ ที่เป็นสีออกแบบว่าสี off-white หน่อยนะครับ ก็เอาไปใช้ได้เลยนะครับ ตัวตาสกรีนเนี่ยก็จะเป็นตัวตาของ Angel นะครับ ก็จะสกรีนชัดเจนนะครับว่าเป็น Angel นะครับ Vintage Simple Raw นะฮะ ตัวนี้ก็จะมีมาให้ด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวมาดูตัวข้างในกันฮะวืบ นี่ครับออกมาเป็นตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นอีกตัวหนึ่งที่มาใหม่นะครับของทางแบรนด์ Simple and Raw นั่นเองนะครับ ตัว Forest Camp เนี่ยแน่นอนว่าแรงบันดาลใจเนี่ยก็คือต้องมาจากอะไรที่เกี่ยวกับพวกป่าไม้แล้วก็การแคมป์นะครับ ตัวนี้ก็เลยทำออกมาใน feel แบบว่าสายแคมป์เลย คือสายแคมป์เนี่ยต้องมีนะครับผมก็เดี๋ยวเราจะมาดู detail ตัวนี้กันดีกว่าว่าเป็นยังไง ตัวนี้นะครับแรงบันดาลใจในการออกแบบทรงเนี่ยมาจากกางเกงในยุคประมาณ 1933 แล้วก็ detail ของกางเกงเนี่ยบอกได้เลยคำเดียวว่าเป็น detail ที่มาจากปี 1933 แบบครบถ้วนชัดเจน นะครับ ให้ดูด้านหน้าด้านหลังกันก่อน ตัวนี้มาในผ้า 16 ออนซ์นะครับ San for Life มาแล้วจากทางญี่ปุ่น เริ่มอันแรกกันเลยนะครับ ตัวป้ายหนังนะฮะ ตัวนี้นะครับเป็นป้ายหนังปั๊มความร้อนนะฮะหรือ Cloud Leather นะครับ ก็คือจะมีการปั๊มความร้อน จะสังเกตเห็นได้ว่ารอยสกรีนของหนังเนี่ยค่อนข้างชัดเจนมากๆนะครับ แล้วก็สามารถที่จะสอดเข็มขัดเข้าไปได้นะครับ ตัวป้ายเนี่ยเคลมว่ามีความหนาถึง 3.5 มิลนะครับ ก็คืออาจจะ diff กันหน่อยประมาณ 3 มิลถึง 3.5 มิลนะครับ ก็ถือว่าเป็นป้ายหนังที่หนาพอสมควรเลยนะครับ แล้วก็จุดเด่นของตัวนี้นะครับ ก็คงจะไม่พ้นทรงกระเป๋ากับ belt หลังครับ คือทรงกระเป๋าตัวนี้นะครับ จะเป็นทรงกระเป๋าที่ค่อนข้างใหญ่ สังเกตเห็นได้จากข้างหลังนะครับ ทรงมันจะใหญ่แล้วก็จะมีแบบการย้ำหมุดตรงนี้นะครับ ส่วนด้ายเนี่ยก็จะมีการใช้เล่น 2 สีเนาะ ก็จะเป็นสีส้มนะครับกับสีเหลืองวินเทจนะครับ แล้วก็ตัวขอบตัวนี้ ถ้าสังเกตดีๆเนี่ยขอบสันตรงนี้มันจะนูนนะครับ เวลาใส่ไปตรงนี้มันจะมี fade นะครับ ก็คือเป็นการร้อยเชือกนะครับ ก็จะมีทั้งเชือกตรงกระเป๋านี้ แล้วก็ตรงหูเข็มขัดด้วยนะครับ ในส่วนของตัว belt เนี่ย ตัว belt ตัวนี้ ก็เป็น belt ที่ ตัวนี้จริงๆอ่ะเป็นทองแดง วัสดุตัวนี้เป็นทองแดง แต่ว่าเอามาทำสีให้กลายเป็นสีแบบว่าออกเงินๆนะครับ เพื่อให้เข้ากับคอนเซปต์ตัวกางเกงนั่นเองนะครับ แล้วก็ตัว belt เนี่ยสังเกตเห็นได้ว่ามันจะทับตัวป้ายหนังครับ ก็คือเย็บทับตัวป้ายหนังไปเลย ตัวนี้ก็จะแถมตัวป้าย care tag มาด้วยนะครับ ตัวป้ายเนี่ยจริงๆผมชอบมากนะฮะ นี่ Die Good Supply คือ เพื่อนๆต้องลองไปอ่านฟอนต์ดูดิมันจะแบบว่านี่ตัวฟอนต์เนี่ยผมชอบมากนี่แกะออกมาแล้วเป็นงี้ ให้ดูกันก่อน ฟอนต์เนี่ยมันสวยมาก make to fit build to last โอ้โหคำพูดฟอนต์อะไรเนี่ยสวยมากคือเป็นแบบว่าสายแคมป์เลยนะฮะ detail ด้านหลังหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูด้านหน้ากันต่อนะครับผม นี่ครับด้านหน้า ด้านหน้าเนี่ยจะสังเกตเห็นได้ว่ามันจะมีตัวกระเป๋า coin pocket ที่ค่อนข้างใหญ่นะครับ แล้วก็ canvas เนี่ยเด่นเลยนะฮะคือตัวเนี้ยบอกได้เลยว่าเป็น detail ของ 1933 จริง ๆ นะครับกางเกงในยุคนั้นอะไรประมาณนั้นนะครับ เริ่มจากตัวกระดุมแล้วกันนะฮะ ตัวกระดุมเนี่ย ตัวนี้จะมี 4 เม็ดนะครับ ตัวนี้จะมีกระดุมทั้งหมด 4 เม็ดนะครับ ซึ่ง 4 เม็ดอันเนี้ยก็คือจะเป็นทรง regular fit ทรง regular fit เนี่ยก็คือทรงกระบอกเล็กนั่นเองนะครับ ส่วนทรง vintage fit นะฮะ ก็จะมีกระดุมด้วยกัน 5 เม็ดนั่นเองนะครับ และอันนี้ก็คือทรง vintage fit นะครับ vintage fit เนี่ยจะมี 5 เม็ด regular จะมี 4 เม็ดนะฮะ vintage ก็คือกระบอกตรงนั่นเองนะครับ มาถึง detail ของกระดุมกันบ้างนะฮะ ตัวนี้เป็นกระดุมของทาง Simple and Raw นะครับ ก็คือจะมีความเป็นสีแบบทองแดงทองแดงหน่อยนะครับ แล้วก็มีการ mark จุดแรกนะครับ ด้านหลังเนี่ยมีการรองหนังด้วยนะครับ หมุดเนี่ยก็เป็นหมุดของทาง Simple and Raw นะ คือซับในเนี่ยครับนี่เห็นจากด้านบนนะฮะ ตัวนี้ก็จะเป็นผ้า canvas นะครับ บางครับไม่ได้หนานะฮะ แล้วก็มีการปักลาย Simple and Raw นะครับ เป็นสายเขียวแบบสายแคมป์เลยนะฮะ ในส่วนของตัวซับในนะครับ ตัวนี้ก็จะใช้เป็นสีแบบว่า camouflage นะครับ หรือลายทหารนั่นเองนะครับ แต่ว่าตัวนี้จะมีความพิเศษตรงที่ว่าลายตัวนี้เป็นลายในแถบกองทัพของทางแอฟริกาในยุคสมัยก่อนอะไรประมาณนั้นนะครับ ซึ่ง ผมมองว่ามันไม่เหมือนกับ camouflage ซะทีเดียวนะครับ มันจะมีความแบบว่ามีใบไม้มีสีอะไรเงี้ยคือลายมันสวยมากนะครับ ลายด้านในกระเป๋าด้านในก็เหมือนกัน ซึ่งผ้าที่ใช้เนี่ยผมว่าผ้าเนี่ยไม่ได้มีความหนามากนะครับ ก็น่าจะประมาณสัก 5-6 ออนซ์ คือยังมีความมีทรงอยู่อะไรเงี้ยนะครับ ใส่ไปเนี่ยไม่ได้รู้สึกว่าเอ้ยผ้าซับในมันหนาขนาดนั้นนะครับ ก็คือเอาเป็นว่าหนาประมาณกลางๆแล้วกัน ก็คือใส่ของเนี่ยไม่ขาดแน่นอนนะครับ ในส่วนของป้าย care tag ตรงนี้นะฮะ ตัวป้าย care tag ตรงนี้ก็จะเป็นป้ายปักนะครับของทาง Simple & Raw ก็จะระบุทรงนะครับ ตัวนี้เป็นทรง regular fit นะครับ แล้วก็จะมีทรง vintage fit ด้วย แล้วก็อีกสิ่งหนึ่งที่ผมชอบสำหรับรุ่นนี้นะคือพวกรอยเย็บนะครับ จะสังเกตได้ว่า Simple & Raw ก็มีการพัฒนาการเย็บอยู่ตลอดเวลานะฮะโพ้งตัวนี้จะค่อนข้างเดินเนียนโคตรเนียนแบบเนียนจัดอ่ะแล้วก็โพ้งด้านข้างเนี่ยสวยเลยนะครับ ก็มีการเก็บนี่สวยจริงๆนะฮะ แล้วก็ลูกโซ่ด้านในเนี่ยที่เย็บกับตัวกางเกงเนี่ยจะบอกได้คำเดียวว่าโหเส้นโคตรใหญ่ นี่ตัวลูกโซ่เนี่ยตรงนี้เส้นโคตรใหญ่นะครับ จะใช้ตัดเป็นแบบว่าสีเหลืองนะครับตัดกับสีเขียว camo สวยมากๆนะ แล้วก็detail ด้านนอกเนี่ยตัวเนี้ยไอ้ coin pocket เนี่ยมันจะอยู่ด้านบนนะครับ ซึ่ง coin pocket อันเนี้ยจะเป็น coin pocket จริงๆ เพราะว่าสังเกตได้ว่าทรงเนี่ยมันจะโชว์เลยปกติทรงจะอยู่ข้างล่างอะไรอย่างนี้นะครับกระเป๋าซับตรงนี้นะฮะก็ใช้เป็นผ้า cotton สีขาว หมุดย้ำนะฮะจะสังเกตว่าหมุดย้ำพวกนี้นะครับจะเป็นหมุดย้ำที่เป็นหมุดทองแดงนะครับตอกทะลุนะฮะซึ่งด้านหลังเนี่ยก็จะเป็นทองแดงด้วยคือ detail เนี่ยเป็นวินเทจล้วนๆ100%เลย แล้วก็ตัวหูเข็มขัดเนี่ยจะไม่พูดไม่ได้นะครับ ตัวหูเข็มขัดเนี่ยต้องบอกเลยว่าเป็นหูเข็มขัดที่มีความนูนนะฮะแล้วก็ใช้ด้ายเนี่ยเล่นสีกันนะครับ ตัดสลับ 2 สีเป็นสีส้มนะครับกับสีเหลืองวินเทจนะฮะคือสีเนี้ยมันจะเป็นคู่สีกันอยู่แล้วที่นิยมใช้กันนะครับ แล้วก็มีการร้อยเชือกนะครับ เวลา fade ไปมันจะเป็นสันเป็นนูนนะครับมาถึงตัวผ้ากันนะครับ ตัวนี้เป็นผ้า 16 ออนซ์นะครับ ริมสีส้มนะครับ ต้องบอกว่าเอกลักษณ์ของตัวนี้คือเป็นผ้า Deep Indigo จากทางญี่ปุ่นนะครับ Sanforized ใส่ได้เลยนะครับ ตัวผ้าเนี่ยเท่าที่ลองใส่มาเนี่ยมันจะเป็นแบบว่าผ้าที่ค่อนข้างใส่สบาย ไม่ได้หนาไม่ได้แน่นนะครับ แต่feeling แบบว่าใส่สบายๆ แล้วก็เวลา fade เนี่ยน่าจะมันเลยนะครับผม แล้วก็สีมันเนี่ย ตัวสีจริงๆเนี่ยจะเข้มกว่าในวิดีโอที่ตัวนี้รีวิวนะครับ แล้วก็ด้ายเย็บด้านข้างเนี่ยผมก็ชอบมากนะครับ ด้ายเย็บตรงนี้โพ้งนี้ คือโพ้งสวยมากแล้วก็มีลูกโซ่2เส้น ตัวผ้าเนี่ยคือถ้าเราดูใกล้ๆเนี่ย เราจับเนี่ยมันจะมีความเป็นขนเว้ยซึ่งความเป็นขนของผ้าตัวเนี้ยมันจะเป็นอารมณ์เหมือนแบบผ้าในยุคโบราณอะไรอย่างนั้นเลยนะครับ ซึ่งทรงตัวเนี้ยก็จะมีด้วยกัน 2 ทรงนะครับ ก็คือ regular fit กับ vintage fit นะฮะ ซึ่งตัวเนี้ยต้องบอกเลยว่า regular fit ก็คือทรงใกล้ๆแบบ slim fit อะไรอย่างเงี้ยนะครับ vintage fit นะครับก็คือจากเข่าลงไปถึงขาเนี่ยก็จะมีความใหญ่ขึ้นแบบรองรับกับคนที่ใส่บูทอะไรเงี้ยก็คือมันจะเข้ามากขึ้น แต่ว่าต้นขาเนี่ยใกล้ๆกันนะครับผมเน่หลังจากที่เรารีวิวกันเสร็จนะฮะเดี๋ยวเราไปดูfix clip นะฮะแล้วเรามารีวิวเสื้อข้างหลังกันต่อเลยดีกว่านะครับ ว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับกับ SK 844 16 on Forest Camp ครับผม กางเกงตัวนี้นะครับก็จะมากับคอลเลกชันเสื้อยืดที่ผมใส่อยู่นะครับแล้วก็เรียงกันอยู่ข้างหลังนี้เลยนะครับเดี๋ยวเรามาไล่ดูกันทีละตัวดีกว่านะครับว่าเสื้อยืดที่ผมใส่อยู่เนี่ยมันมีอะไรแล้วมันเจ๋งยังไงนะครับผมอ่ะเริ่มจากตัวนี้กันก่อน ต้องบอกว่าคอนเซปต์การออกแบบเสื้อตัวนี้ก็คือจะเป็นคอนเซปต์ที่เกี่ยวกับแคมป์นะครับแต่ว่าตรงนี้ก็คือจะเป็นหน่วยแบบหน่วยดับเพลิงนะครับแต่ใช้เป็นคอนเซปต์ของหมี ซึ่งหมีตัวนี้นะครับก็จะอยู่ในป้ายหนังของกางเกงด้วยนะฮะตัวลายเนี่ยจะมีด้วยกันทั้งหมด2ลายนะครับก็คือทีมหมีหันหน้านะครับ ตัวนี้นะฮะจะเป็น 728 นะฮะแล้วก็มีหมี 3 คนนะครับเป็น 727 นะครับผมตัวนี้ต้องบอกว่าเป็นผ้าที่เป็น French terry นะครับตัว French terry เนี่ยก็คือชนิดของ cotton นะครับซึ่งเราจะเห็นได้จากเนื้อผ้าด้านในนะครับคือเนื้อผ้าด้านในเนี่ยจะมีความเป็นแบบว่าผ้าตาข่ายนั่นเองนะครับซึ่งลักษณะของตัว French terry เนี่ยทำให้เวลาเราสวมใส่หรือที่ผมใส่อยู่เนี่ยคือมันจะมีความนุ่มความหนาอยู่ในตัว คือทั้งนุ่มทั้งหนาแล้วก็แบบคงตัวยับยากอะไรอย่างเงี้ยครับก็คือเป็นอีกชนิดนะฮะที่เราไม่ค่อยได้เห็นในเสื้อยืดนะครับคือเราจะไปเห็นในพวกแบบว่าเสื้อแจ็คเก็ตเสื้อฮู้ดอะไรซะมากกว่านะครับแต่ว่า Simple Raw ก็เอามาทำในเสื้อยืดตัวนี้นะครับซึ่งต้องบอกว่าเสื้อยืดของ Simple Raw ส่วนใหญ่ก็จะใช้เป็น French terry คือข้อดีของ French terry ตัวนี้ที่ผมชอบเลยคือด้านนอกอ่ะจับแล้วมันดูแบบว่าโอ้โหแม่งเหมือนเสื้อญี่ปุ่นเลย มันหนามันแบบคงตัวแต่ด้านในมันนุ่ม เออ ผมมองว่าอย่างนี้นะครับ แล้วลายสกรีนเนี่ยโคตรสวยเลยให้เพื่อนๆดูดิอ่ะนี่ด้านหลังโคตรสวยเลยนะไปดูอีกสีนึงดีกว่า นี่คือสี red นะครับ red brown นะครับ มันจะออกเป็นสีแบบว่าสีแดงแต่ว่าเป็นสีแดงที่ไม่ได้แดงมากนะครับ จะออกเป็น brown หน่อยนะครับเป็นแดงแบบ sugar อะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็ตัวนี้ก็จะเป็นหมี 3 ตัวที่ยืนหันหน้านะครับ ตัวชุดเนี่ยก็จะเป็นชุดแบบว่า firefighter เป็นหน่วยพิทักษ์ป่าอะไรอย่างนี้นะครับ ส่วนตัวต่อไปนะฮะนี่เดี๋ยวดูตัวนี้ ตัวนี้เป็นสีออกแนว navy นะครับ navy เนี่ยก็คือเป็นสีน้ำเงินนะฮะสวยงามนะครับตัวนี้สำหรับใครที่ชอบมืดๆหรือว่าโทนสีฟ้าตัวนี้ก็สวยเลย ส่วนอีกตัวหนึ่งนะฮะผมบอกเลยว่าผมชอบที่สุดในพวกนี้นะครับ หรือว่าผมเป็นคนชอบสีดำผมไม่รู้เนาะด้วยความลายสกรีนเนี่ยมันเป็นลายสกรีนสีทองนะฮะแล้วมันตัดกับสีดำถ้าเรามาดูดีๆนะครับ เพื่อนๆจะเห็นว่าลายสกรีนของตัว Simple and Raw เนี่ยบอกได้เลยว่าเรียบไปกับเสื้อเลยนะครับแล้วก็เวลาใส่ไปเรื่อยๆเนี่ยตัวลายสกรีนเนี่ยมันจะมีความแตกเหมือนเสื้อวินเทจครับที่แบบใส่ไปเรื่อยๆแล้วมันค่อยๆแตกค่อยๆแตกนิดนึง คือบอกได้เลยว่าตัวนี้สวยมากต้องมี 650 เท่านั้นเองนะครับ มีไซส์ S M L XL แล้วก็ 2XL นะครับ ก็ซื้อไปใส่กับกางเกงเนี่ยโหบอกเลยคำเดียวว่าสวยมากนะครับผม แล้วก็ตัวที่ผมใส่อยู่นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัว green นะครับ ตัวนี้ fitting ก็คือประมาณ ไซส์ L นะครับนี่กับคนน้ำหนักประมาณ 80 ตัวกางเกงเนี่ยราคาอยู่ที่ 2,150 บาทนะครับ ถ้าซื้อคู่กับเสื้อเนี่ยก็คือ 2,150 บวกกับ 650 นะฮะ ก็เป็น 2,800 พร้อมส่งนะครับนี่พร้อมส่งทั่วไทย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ผมจะบอกกับเพื่อนๆนะฮะก็คือว่า Simple and Raw นะครับ มี custom กางเกงด้วยนะครับ หลายคนอาจจะยังไม่รู้นะครับว่ามีการ custom กางเกงด้วยก็คือสามารถส่งไปคุยได้ว่าเอ้ยเราจะเอา custom นี้เพราะว่าไซส์ที่เขาขายจริงๆเนี่ยเขาสามารถทำได้ถึง 40-50 ไซส์เลยแต่ว่าเพื่อนๆต้องลองคุยดูนะฮะว่าถ้าสมมุติเป็นไซส์นี้จะต้องมีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมอะไรยังไงบ้างนะครับ ประมาณนี้นะฮะ